ว้าว นี่เลย โอ้โห ดูชั้นผ้าซะก่อน สวยงามค่ะ <laughs> ยีนเอวยางยืดค่ะ กางเกงยีนเอวยางยืด ป้ายกระทิงชมพูนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้นะ โปรโมชั่นปกติ 2,900 ลดเหลือแค่ 2,500 นะ ดูไมค์ก่อนติดป่ะ จาก 2,900 โปรโมชั่นลดเหลือ 2,500 ค่ะ อุ้ยดู เป็นยีนนะคะ เอวยางยืดนะ สวยจัดตัวนี้ ใหม่เลย เนี่ยพี่ดูทรง ทรงสวยใส่สบายนะ เอวยางนะคะ ขอออกไปทางสาวอวบเยอะหน่อย 30-40 บวกลบ มีคะทรงนะ เนี่ย ทรงบอย ทรงเดฟมีนะคะ ดูกันนี่เลย นี่ ทรงแบบนี้พี่หนูเห็นเขาขายกันตัวละ100พวกทรงบอย ตัวนี้ HM สีดำ เดฟ ใส่ทำงานได้ นี่เลยจ้ะ โอ้โห ตัวนี้ นี่ ผ้าอย่างดี งานสะอาดนะคะ ตัวนี้อาจจะไปถึง 40 เอวตัวนี้ ดูทรง งานโดยรวมสะอาด เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคะ โอ้โห ตัวนี้น่ารักมาก อุ้ยพี่ตัวนี้สวยจัง นี่ขาเป็นแบบนี้ แฟชั่นเลย ลูกหนึ่งนะคะ ประมาณ 100 ตัวบวกลบนะ 2,500 พอ โอ้ยดู พี่เอาไปคัดนะ สมมุติพี่คัดแบบ 50 ตัวเจอทรงสวยๆ สีสวยๆ ผ้าเข้มๆ 50 ตัวขายตัวละ100 5,000 แล้ว ที่เหลืออีกสัก 50 ตัวมันไม่ค่อยสวยขายตัวละ 30 บาท 40 บาท ก็กำไรคุณพี่ ต้องคิดเยอะนะ อุ้ยดูดิ สีเข้มๆตัวนี้ขากับม้า ปลายขาม้า <laughs> จะบอกขากระบอกผิด นี่ปลายขาม้าทรงสวยๆค่ะ สีสวยๆแบบนี้ก็รีดขึ้นมาแล้วก็ขายอัพราคาได้ ใครเหมาหมดทักมาได้นะคะมีเยอะมากดูดิ ใครเป็นแม่ค้าไลฟ์สดออนไลน์ใช้ทีละ5ลูก10ลูกทักมาได้นะ มีสีบลูมีสียีนเข้มยีนอ่อนสีดำพี่อู้ดูดิตัวนี้ใหม่มากเข้มมากค่ะเด็ก2,500นะคะอยู่ที่ประมาณ100ตัวบวกลบนะ ใครรับกระสอบรีวิวส่งให้ฟรีด้วยอู้ดูดิ โปรโมชั่นแล้วยังส่งให้ฟรีอีกอะพี่ลูกรีวิวอะ ดู นี่
อืม
สีบลู สีสวยนะ ใครรับจัดมาเลย ว้าวอันนี้น่ารัก ไปขาจ้ำ ผ้าสะอาดนะคะ งานค่อนข้างสะอาดเลย นี่ปลายขาม้าสวยๆ สีดำก็เอาไป ขายคนใส่ทำงานได้นะ
มันดูมันงอนที่มันเดินนอนข้างนอก
ใคร
จ่อย
งอนเหรอ
ขาเขี่ยเหมือนกัน
<laughs> อุ้ยเนี่ยดูดิอย่างเงี้ยพี่ใหม่ๆเข้มๆอย่างเงี้ยตัวละ100ได้นะรีดก่อน หนูเห็นเขาขายนะ <laughs> เห็นลูกค้าส่งมาให้ดู คุ้มมากๆนะตกตัวละประมาณ25 บาทเท่านั้นนะคุณพี่ได้กางเกงยีนขายาวเอวยางยืดไปขายเลยนะคะ ลองดูได้นะพี่ใครยังไม่เคยขายนะ ลองดูสักลูกหนึ่ง ขายดีค่ะ ขายได้ตลอดนะรุ่นนี้ ของหนูเพิ่งลงด้วย อุ้ยดูดิเห็นไหม ทรงสวยๆค่ะ
บอกวิดีโอ
ผ้าค่อนข้างสะอาดนะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคุณพี่นะ ดู เอวยางเอวสม็อก H&M คัดเอาสัก50ตัวเนาะตัวสวยๆตัวละ100 5,000แล้วค่ะโอ้ยนี่ตัวนี้ได้แน่ สวยมากตัวนี้เอวน่าจะแบบ38-40ได้ อุ้ย สวยว่ะเดี๋ยวลองใส่ก่อน <laughs> อันนี้ฉันเอวอย่างนี้แล้วเหรอ ใช่ มันคือฉันเอง
มันรูดได้มีเชือก
<laughs> โอ้ยพี่ เออเนี่ยเห็นปะ มีเกงข้างในด้วย
ตัวนี้น่าจะพอดีอยู่
นี่
ตัวเนี้ย
สวยอะเออ
ตัวนี้น่าจะพอดีนะวะ
เนี่ย ทรงบอยสวยๆ เฮ้ยตัวนี้ดีว่ะเออว่ะอเล เนาะ เออ
เป๊ะเลยเหรอ
เออพี่ใส่ได้เลยว่ะ
40
ตึงตึงตึง มันเป็นทรงกระบอกใหญ่พี่ อุ้ยดูดิสีนี้ก็ไม่ใช่ไม่สวยนะมันไม่ใช่ว่าสีซีดนะพี่มันเป็นสียีนอ่อนนะ เอวสักประมาณ 30-40 บวกลบเนี่ยจริงๆเอวตัวเนี้ยมันไปได้ถึง 38-40 แต่มันบังเอิญมันมีตัวรูดไง หนูก็เลยรูดได้จริงๆหนูเอวแค่32เองพี่
ฮะ ใช่เหรอ
ใช่พี่เจนหนูเอว32
โค้งไม่อยู่เราอ่ะ ไม่น่าใช่นะ
จริงๆ พี่เจนนี่จะมาว่าหนูไม่ได้นะ ออกสื่อออกกล้องนี่มันพยานเยอะนะ เออ
ใช่เหรอ ไม่น่าใช่นะ
<laughs> สีดำ พี่เจนยัง36ได้เลย
แต่คงจริง
เออเห็นไหมล่ะหนูก็32จริงๆ <laughs> เนาะทุกคน <laughs> เนี่ยไปได้ถึง40นะ บวกลบเอาทุกคนค่ะ เฮ้ยตัวนี้น่ารักจังเลย ปลายขาม้าแล้วก็มีแต่งลายสก๊อตเบาๆโอ้น่ารัก เนี่ยสีบลูยีนก็สวยนะอย่าไปว่าเขาอุ้ยสีซีดไม่ใช่นะพี่เขาเป็นสีบลูยีนเขาเป็นสียีนฟอกยีนอ่อนก็ว่ากันไป 2,500 นะจ๊ะ จาก 2,900 ลดเหลือ 2,500 อุ้ยเนี่ยสีดำสวยพี่เนี่ยสีดำอ่ะสวย เนี่ยทรงสวย เดี๋ยวพี่ไป เนี่ยสวยนะสีเนี่ยหนูชอบนะ เห็นปะพอใส่กับเสื้อสีดำมันตัดกันดีเลยนะ สียีนอ่อน โชว์ทุกตัวเลยนะคะใครหายีนเอวยางยืดน้ำต้องมาที่โกดังหนูเลย มีหลายป้าย หนูขายมาหลายปีแล้วรุ่นเนี้ย 188 ปีแล้ว
ไม่ต้องทายอายุเขาว่าเท่าไหร่
<laughs> เนี่ยเห็นไหมมันสวยนะสีเนี้ยสียีนสีฟ้าเนี่ยพอมันใส่กับเสื้อสีดำเห็นไหมพี่ มันก็มีความตัดกัน <laughs> เนี่ยพี่เจนใส่ได้เดี๋ยวพี่เจนลองดูดิ
ดูดิ
<laughs> แกล้งพี่เจน
ใส่ลาย
พี่เจนเฮ้ยอันนี้อ๋อขามันเป็นขยุ่มขยุ่ม อ้าว พี่อีกตัวหนึ่งพี่ถือไว้ไปไหนวะ แป๊บหนึ่งพี่พี่เจนถือให้หนูแล้วกัน โอ้โหแล้วเอาของพี่ไปไหนหมดเมื่อกี้ ที่วางไว้ตรงนั้นไปไหนหมด เอาเดี๋ยวพี่เจนถือนะ ยืนตรงกลาง ทางนี้จ้ะ อ่ะคุณพี่แคปมานะป้ายกระทิงชมพูโปรโมชั่น 2,500 นะคะ